สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คมระทวยจาระนินครับเสาเสาร์นี้ครับห้องก็ออกเวรมาครับ สีผ้าพี่พาน้อง ไปหาเห็ดครับจากได้เห็ดยังก็เอาอันนั้นครับเพราะว่ากระแสรายงานว่าเห็ดออกอีกแล้วว่าสันว่า ไปไปกันเลยครับ นี่พี่น้องพ่อแล้วครับ หมูบนาเป็นไงครับมาสวยๆนะครับเด้อ ลงเวียนเลยจังมานี่นี่ นี่ เห็ดปวกแดงครับพี่น้องเห็ดปวกแดง นี่นี่ ดอกสวยๆตุ๊ปุไหนนะครับ กำลังออกกำลังออกนี่นะ กำลังออกนะครับนี่ นี่ครับ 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 นะครับขออนุญาตเก็บนะครับอันนี้ นี่ครับ โอ้ ดอกแรกแหกมารายการพี่น้องเอ้ย มันเป็นดินทรายนะครับ ถ้าเราจะไปกินเองไม่ได้ไปขายนี่บ่ต้องเสียดายเลยครับขามันดึงโหลด เอาไปกระแยครับพี่น้องนี่ขาจังสีก็ไม่เป็นไร มันแยะ ถ้าอย่างเงี้ยแยะขนาดครับล่างบ่ออกอย่างเงี้ย นะครับ โอ้แต่ดอกนี้สวยสวยสวยงามมาก สวยงามมากครับ เอาเดี๋ยวครับขออนุญาตเก็บเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมหาพ่อหมูใหม่เดี๋ยวผมสีไทยให้เบิ่งใหม่ เดี๋ยวคุณมาหาช่วยผมครับ <laughs> นี่พี่น้อง ลามออกมานะครับ อยู่ตอนเดียวกันนี่ครับนี่ ตรงตอนนี้ผมผมเอาอยู่ตรงนั้น ลามมาพี่ครับ ดอกกำลังสวยเลยครับไซส์กำลังงามเลย ดึงง่ายๆครับพี่น้อง เป็นดินทรายนะครับนี่ สวยงามมาก โอ้ยวันนี้มากับดวงครับ มากับดวงจริงๆเนื่องจากว่า ผมออกเว้นสวยๆก็มา โอ้ยพี่จาระนินเห็นนี่ บอกเสียใจเลยนะพี่จาระนินนะ อืม เหล็กแหกมันเลยพี่น้องเอาขาดขาขาด เดี๋ยว เดี๋ยวพอ หลายๆกว่านี้ก่อนที่ผมตั้งกล้องให้เบิ่งครับ อันนี้ลีลามากไม่ได้ครับเดี๋ยวบ่ทันมูนะครับ เพิ่นกะหาเฮากะหานะครับ เอา นะครับ เอาด้วย นี่ครับพี่น้องมันออกล่ามมานี่ครับนี่ ดอกกำลังงามครับนี่ นี่กำลังสวยเลยครับนี่ ดอกกำลังใสกำลังงามนะครับ อืม อืมครับ ครับหลังจากที่ผมออกมาจากหมู่ หมู่ที่แล้วนะครับ ก็เก็บเล็กผสมน้อยมาเรื่อยๆครับหมู่ละดอกสองดอกครับ ปกติแล้วมันสิดอกหมู่ใหญ่อยู่เลยพี่น้องเห็ดอันนี้ แต่ว่าสงสัยว่า ผมเป็นคน หลังๆนะครับที่มามันอาจจะ หัวหน้าทีมมันก็อาจจะเอาไปก่อนแล้วนะ จังเสียนะครับ ดอกจะไม่สวยเท่ากับหมูเมื่อกี้นี่ครับ เพราะว่าดอกตัวนี้น่าจะ ออกแต่ว่านนี่ครับตัวนี้ อืม นี่ดอกจะบานและเท่าๆแล้วครับ แก่ๆเลือกผมจะเลือกเอาดอกที่มัน พอเอาได้นะครับเด้อ เดี๋ยวจังสิสรุปยอดให้เบิ่งนะครับเด้อ สรุปยอดให้ดูนะครับนี่ นะครับ ปุ่นออกออกไปปุ่นครับ พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้จังมกแล้วครับ นี่นะครับ เก็บหมูละ เล็กละน้อยนะครับ นี่ สภาพป่าจะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนเมื่อวานเลย แต่เมื่อวานผมบริทายครับมันเหี่ยวแดดมันบ่งามครับ นี่หมูนี่น่าเสียดายมากครับนี่ หมูนี่น่าเสียดายมากเทาเบิดครับ แก่แก่หมดครับนี่ นี่ อันนี้นี่ เอาบ่ได้ครับตัวตัวเกิดก้อนเปื่อยหมดครับ ออกลามไปทางนู้นครับ ออกลามไปทางนู้นครับแต่ว่าเปื่อยหมดเอาบ่ได้ครับ อันอย่างนี้นะครับ เปื่อยหมดครับถ้ามาเมื่อวานนี้พอดีพอดีครับลามออกไปทางนู้นครับ โอเคไปหาฝูงใหม่ครับ อันนี้เอิญเห็ดปลวกแม่ไม้ด้วยครับไม่มีเพื่อนนะครับอยู่ตัวเดียวโดเดนะครับเด้อ แต่เห็นชนิดนี้ไม่ต้องเลาะหานะครับไม่มีเพื่อนครับ อยู่ดอกเดียว นี่ครับ ตอนหลังจากที่เดินเลาะมาเลาะไปเลาะไปเลาะมาอยู่หม่องเก่านี่แหละครับอยู่แถวแถวนี่แหละครับ นี่นะครับผมจะให้ดูดอกมัน นี่นะครับ จะออกลามมานี่ครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะลามมานี่ครับพี่น้อง ดอกกำลังออก งูไม่ใหญ่นะครับแต่ว่า ดอกกำลังออกก็มีครับ จะอยู่ในดินหรือว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ ไหนมามือใหม่ก็คือที่มาบุถือนะครับ มันอยู่ใต้ใบไม้เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ นะครับเหลือครึ่งหนึ่ง ดอกนี้ ดอกเริ่มเลยตัวนี้ นี่ครับ อ่า อันนี้จะเก็บนะเด้อครับเด้อบัดนี้ เก็บไปเด้อครับบัดนี้ นะครับขออนุญาตเก็บนะครับ เดี๋ยวมีอย่างไร อืมมาสายๆครับ มาสายๆโบไดโบมานกะ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ต้องรู้สภาพตัวเองนะครับ มาสายขนาดที่ผมว่าผมหมานเลยนะนี่คนนี้ ผมว่าผมหมานเลยนี่ ถ้าตัวไหนมันดึงไม่ออกเราก็ต้องใช้ มีดนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับนี่จังสีนะครับ ว้า ไอ้หมูเอ้ย <laughs> ไอ้หมูเอ้ย ไอ้หมูเอ้ย ตัวนี้ขาหักครับ นี่ เอา สาเหตุที่ผมไม่ค่อยใช้มีดไม่ใช่อะไรนะครับ ผมถิ่มมีดลายดวงนะครับพี่น้องเอ้ยซักไปน้ำปลา เอามีดไปแลกเห็ดตลอดเลย นะครับ เอามีดไปแลกเห็ดตลอดพี่น้องเอ้ย <laughs> มีดเนี่ยเห็ดแต่ละดวงดวงละเป็นร้อยครับ ดวงละเป็นร้อย แต่ได้สักพักก็ทำหายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาดอกนี้ก่อน เอาดอกนี้มาอวดก่อน งัดตังงัดตังงัดตังงัดนี่ ไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะครับ บ่มั่นใจว่ากล้องโฟกัสบ่ ฮ่า นี่ครับ เนี่ยนะครับอยู่หมู่เดียวนะครับ เก็บมาก็มันก็บางๆออกนะครับใช่ไหม คิดว่าน่าจะคนจะเอาก่อนนะครับหมู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาเบิ่งอีกก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวจะสรุปยอดให้ดูทีหลังเด้อ นี่ ดอกนี้อยู่ไกลเพื่อนมากเลย อยู่ไกลเพื่อนเลย อยู่ไกลเพื่อนนี่ ว้าน่ารักเชียวขายาว ดอกน่ารักขายาวนะครับ สิ่งที่ควรระวังนะครับคือน้ำคันเข่าอันนี้ครับพี่น้องน้ำคันเขาคัดเขา นี่นะครับมันก็ออกเลื่อนออกมาตรงนี้นะครับ เอาขาดจ้อยนี่ นี่ขาขาดนะครับ ขาขาดขาขาด อันนี้เหี่ยว เหี่ยวเด็กนี่ดอกดิ นี่โอ้ย ตัวนี้ขายาวมากเลย นี่นี่นี่พี่น้อง นี่นี่นี่ เห็นบ่ นี่ อุ้ย ขนาดในป่ายังมีคนมาครับดูดิ มาดูโปเปกมาแล้วพี่น้องเอาเก็บก่อน นี่นะครับ สวยๆนะครับ ดอกงามๆครับพี่น้องขายาวๆ อ๋อ นี่ โดนไม้ครับ ว้าว ว้าว โอ้ได้ได้ นี่ จวด ครับหลังจากที่ ใช้เวลาหาด่วนโดนเติบนะครับนะ ประมาณ รถผมพังนะครับซ่อมรถแล้วจังมา ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงกว่านะครับ นี่มาดูสรุปยอดกันนะครับ ออกจากป่าแล้วโอ้ยมีเสียงนก แม่ นะครับเราไม่สนใจนกนะครับเราจะมาดูเห็ดกันนะครับ เพราะว่ากล้องเราถ่ายนี่ นะครับ ซึ่งเป็นอันนี้นี่ชุดสุดท้ายนะครับ ถือว่าสวยงามครับมาสวยก่อนหมู่ มาทีหลังเพื่อนนะครับยังได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าสำหรับส่วนตัวแล้วผมคิดว่าหมาน ยินเสียงคนคอแคกคอแคกมากกับฟาวเก็บฟาวเมียนครับ <laughs> นะครับอ่า นะครับก็ได้ประหยัดค่ากับเขานะครับเพราะว่าทุกวันนี้ทำงานนะครับ เขาอีกมื้อเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้คมต้องลาไปก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า <laughs> จักสิยามใดนะครับมีหยังน่าสนใจจังสิเอาลงให้เบิ่งครับเพราะว่าตอนนี้ทำงานประจำอยู่นะครับ ทำตำรวจลานจอดนะครับ <laughs> บ๊ายบายสวัสดีครับ